สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมในส่วนของตัว Ford Ranger ตัว วายแทรค นะครับ ก็จะมา อธิบายในส่วนของรุ่นรถนิดนึงครับ วายแทรค เนี่ยจะมี ระบบการขับขี่ หมายถึงว่าเกียร์เนี่ยจะมี 2 แบบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดา ซึ่งเกียร์ออโต้เนี่ย ก็จะมี 2 แบบให้เลือกอีกทีนึงนะครับ เป็นออโต้6สปีดกับออโต้10สปีดนะครับผม ในส่วนของเกียร์ออโต้6สปีดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เกียร์ออโต้10สปีดก็จะอยู่ในตัวท็อปขับ 2 กับท็อปขับ 4 นะครับ ตัวท็อปขับ 2 ก็ราคา 1159 หรือ 1,159,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปขับ 4 ก็ราคา 11299 หรือ 1,299,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ ส่วนเกียร์ธรรมดา 999,000 บาทนะครับ ธรรมดาก็เป็นเกียร์ออโต้6สปีด สมรรถนะรถสเปค บอดี้ภายนอกเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ช่วงล่างก็เป็นมีโช้ค monotube ขึ้นมา ช่วยในการ ขับขี่ได้นุ่มสบายขึ้นนะครับ นุ่มกว่าตัว XLT แน่นอนครับ ตัว วายแทรค นะครับ แล้วก็แม็กยางก็เป็นขอบ 18 เท่ากันทุกรุ่นของตัว วายแทรค นะครับ เบรกหน้าหลังนะครับ ก็เป็น หน้าดิสหลังดิสเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว XLT จะหน้าดิสหลังดัมนะครับ เหมาะกับการบรรทุกนะครับ แต่ วายแทรค ก็บรรทุกได้นะครับ แต่ว่าเน้นความนุ่มนวลมากกว่านะครับผม สีรถก็จะมีตัวในส่วนของสีส้ม สีเหลือง และก็สีขาวมุกนะครับ ที่ต้องเพิ่มเงิน1 บาท 10,000 บาทนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไฟหน้าตัวที่เห็นนี้จะเป็นตัวท็อปขับ 4 นะครับ 4x4 ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแมทริกนะครับ เป็นไฟเฉพาะรุ่น ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัว วายแทรค เนี่ยสามารถซื้อแพ็กเกจ เสริมได้ในราคา 50,000 บาท ก็เพิ่มในส่วนของพวกตัวกล้องรอบคัน ระบบ เตือนการชนด้านหน้า พวกนี้หรือ Stop and Go อะไรพวกนี้ครับ คือเข้ามา แต่ว่าจะไม่ได้ตัวกล้องยังไงเขาก็ไม่ได้ติดให้นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ในตัวท็อปขับ 4 เท่านั้น ไฟหน้า เป็น LED นะครับ ไฟวิ่งกลางวันตัว C-Cam ก็เป็น LED นะครับ ตัวไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับผม ตรงหูกระจกนี่จะเห็นกล้องนะครับ ตรง ปลายกระจกนี่ครับเห็น เครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัว เกียร์ธรรมดานะครับ จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 เหมือนกันนะครับ แต่แรงม้าจะต่างกัน เกียร์ธรรมดานะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้านะครับ เกียร์ออโต้6สปีดก็เป็นเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าเหมือนกัน แต่พอขยับมาเป็นตัวท็อปขับ 2 1159 นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ210 แรงม้า แล้วก็ในส่วนของ ตัวท็อปขับ 4 ก็แน่นอนครับต้องเป็นเทอร์โบคู่อยู่แล้ว 210 แรงม้านะครับ อันนี้ก็ตัวแรงม้าเท่ากันนะครับต่างกันในเรื่องของ ระบบขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ระบบความปลอดภัยก็เท่ากันนะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟ LED นะครับ ไฟ LED เต็มระบบเนี่ยจะอยู่ในตัว 4x4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับไฟเต็มระบบก็คือหมายถึงว่าตัว C บนตัว C ล่างเนี่ย จะขึ้นเต็มนะครับในส่วนของตัวอื่นรองลงไปก็จะเป็นตัว C ด้านบนแค่นั้นนะครับอันนี้คือ คำว่าเต็มระบบนะครับ แล้วก็ตัว วายแทรค เนี่ย โดยปกติทุกรุ่นที่ผ่านมาก็จะมีราวหลังคานะครับที่ติดมากับตัวรถติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ในขณะการขับขี่เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะแบกสัมภาระบนหลังคาได้ สูงสุดได้85กิโลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรถจอดนิ่งๆอยู่เนี่ย สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ถึง380กิโลนะครับ สำหรับราวหลังคาและหลังคานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี sport bar ซึ่ง โฉมใหม่เนี่ย sport bar สามารถใช้งานได้จริงนะครับสามารถจับยึดได้ตัวเก่าเนี่ย ปีกด้านข้างเนี่ยจะปิดทึบนะครับ ไม่มีแบบเป็นร่องแบบนี้นะครับ ด้านฝาท้ายก็ยังได้เป็นสปริง torsion bar หรือตัวผ่อนแรงนะครับ ยังคงได้อยู่นะครับแล้วก็มี สามารถที่จะล็อกฝาท้ายได้นะครับด้วยกุญแจกันพวกไฟหายอะไรพวกนี้ครับ ตรงโลโก้เนี่ยก็จะมีในส่วนของกล้องอยู่แล้วนะครับกล้องถอย เซ็นเซอร์จะมีมาให้นะครับตัวนี้ อย่างหนึ่งด้านหลังก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ230แรง230โวลต์ อันนี้ไฟนะครับตัว C cam วิ่งกลางวัน กระจังหน้าเนี่ย ก็ยังคงเป็นตัวสีกาไฟอยู่นะครับตัวนี้สวยมาก ยังคงคอนเซปต์ตัว วายแทรค อยู่นะครับ ถ้าใครซื้อแล้วเปลี่ยนกระจังหน้าก็เสียดายนะครับผมว่าตัวเก่าแบบนี้สวยกว่า นะครับอันนี้ไฟเมทริกนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้ ลูกแก้วเนี่ย กรอกไปกรอกมาได้เลย ตัวนี้นะครับ ในส่วนของจอเนี่ย วายแทรค ไม่ว่าจะเป็น เกียร์ธรรมดาจนถึง 4x4 เนี่ย จอกลางเนี่ยจะได้จอขนาด 12 นิ้วเท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้เพื่อรองรับในการ ซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมหรือว่าซื้อแพ็กเกจต่างๆอะไรเสริมเข้ามานะครับ วายแทรค ทุกตัวนะครับของ Next Gen จอจะได้ 12 นิ้วนะครับ แบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็แบบคำสั่งเสียงด้วยนะครับตัวนี้ ไฟก็จะมีถ้ามืดเนี่ยจะมีไฟ ambient light นะครับนี่สีสวยๆเหมือนยานอวกาศนะครับ เดินได้สีส้มนะครับผม ถุงลม นิรภัย 7 ลูกนะครับ ปกติตัวเก่าจะ 6 ตัวใหม่นี่จะ 7 ลูก ซึ่งจะเพิ่มมาตรงเข่านะครับ มีทุกตัวใน วายแทรค นะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับ หรือว่าจะเป็น USB ก็ได้นี่ แท่นชาร์จไร้สายเนี่ยจะเป็น fast charge เลยครับ ชาร์จไวมาก นี่ครับเบาะคู่หน้าจะไฟฟ้านะครับ เกียร์ manual ก็ไฟฟ้าคู่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ เดินได้สีส้มอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟนะครับ 230 โวลต์นะครับ ก็12 โวลต์ ตัวกระบะ liner เนี่ย เขาจะมีการติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วสำหรับในตัว วายแทรค นะครับ ไม่ได้มาติดข้างนอกนะครับ ซึ่งลอน จะเห็นลอน liner เนี่ยจะใหญ่นะครับ ซึ่งปกติแล้วจะเล็กๆ แต่ว่าโฉมใหม่เนี่ย จะเป็นลอนใหญ่ๆ ซึ่งสามารถที่จะ ขนของบรรทุกของได้โดยที่ของไม่เสียหายนะครับ และหรือแม้ว่าเราจะไปนั่งอยู่เนี่ยก็ไม่เจ็บแข้งเจ็บขานะครับ ตัวนี้ความกว้างก็ขยายฐานล้อออกมาแล้วนะครับ สามารถใส่ในส่วนของไม้พาเลทได้เลยนะครับ ตรงฝาท้ายก็สามารถมีปากกาจับชิ้นงานได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อย อันนี้งานช่างได้นะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายก็เป็นปั๊มนูนนะครับคำว่า Ranger ในกล้องนะครับกล้อง อันนี้ตัวขับ4นะครับ ก็มีอยู่ ปรับเป็นขับ2ขับ4ได้โดยไม่ต้องจอดรถนะครับ ขับ4ไปขับ2เงี้ยครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง6โหมดนะครับ มีเพิ่มเข้ามา ก็มีโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัด โหมดลากจูงนะครับ ลากจูงก็บรรทุกหนักก็ใช้โหมดนี้นะครับ โหมดประหยัดก็อัตราความเร็วจะลดลงหน่อย แต่ว่าก็ประหยัดน้ำมันนะครับโหมดลื่น ลื่นไถลก็เกี่ยวกับฝนตกอะไรเนี่ยครับ แล้วก็โหมดโคลน โคลนก็แน่นอนเป็นลุยโคลนลุยอะไรเงี้ยครับ และอีกโหมดนึงก็โหมดทรายนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ใช้นะครับ ปักตัวหนังสือคำว่า วายแทรค นะครับสวยงามนะครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ นี่นะครับแม็กลายเขากวาง สี two-tone นะครับ ขนาด18นิ้วนะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับสำหรับตัวท็อปขึ้นมานะครับ นี่นะครับ รูปทรงสวยงามครับบันไดข้างก็สวยครับ นี่ภายในครับ อันนี้ตัวสีส้มนะครับ สีส้มถ้าเห็นไฟนี่อาจจะเป็นตัวขับ2นะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัว1049หรือ1159ก็ได้นะครับ น่าจะเป็น1049นะครับเพราะว่าตรงหูกระจกเนี่ยมันจะไม่มีกล้องนะครับ แม็กยางนี่ก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ลองเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แม็กขนาดนี้น่าจะเป็นขนาด18นะครับเทิร์น
นั่งจ้องหน้ากัน
นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นขนาด น่าจะ18นะครับผมดูแล้ว สวยๆครับอันนี้กระจังหน้าเดิมๆนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับสกู๊ปหรือจมูกก็ไม่ต้องใส่นะครับผมแนะนำเลยไม่สวยเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คงจะต้องใส่คิ้วล้อเพิ่มมาหน่อยแบบ6นิ้วเป็นหมุดนะครับการตำรวจเรียกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แต่งโชว์อยู่โชว์รูมนะครับซึ่งเป็นการแต่งแบบจัดทรงยกหน้า2หลัง2นะครับตัวนี้แม็กก็เป็นขนาด20นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตลบ24นะครับยังไงตัวนี้การแต่งเนี่ย เราต้องเฉือนข้างในนะครับเป็นบางโคนตรงนี้เฉือนออกนะครับไม่งั้นวงเลี้ยวไม่พอนะครับเฉือนแต่ว่ามีซุ้มล้อปิดไว้แล้วก็เฉือนก็ไม่ได้น่าเกลียดครับมันเป็นการตกแต่งในส่วนของช่วงล่างอยู่แล้วนะครับ ก็ยก2นิ้วหน้าหลังนะครับแม็กยางก็ตัวนี้เลยนะครับ แม็กน่าจะเป็นแม็กเรนโซ่ด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกหมากเข้ามาแล้วก็ใส่ก้อนรองนะครับยก2นิ้วหน้าหลังครับจัดทรง อันนี้ก็สวยๆเลยครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีเทาดำนะครับสียอดนิยมหน่อยครับตอนนี้ นี่ครับแม็กยาง เราจะแต่งตัวแม็กยางชุดนี้ให้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมีส่งมอบรถนะครับ ในส่วนของตัว วายแทรค จะเป็นตัวซื้อแพ็กเกจเพิ่มแต่งยกจัดทรงแบบนี้เลยนะครับอีกหนึ่งคันน่าจะส่งมอบภายในเดือนนี้ได้ทันนะครับ มีนะครับมีส่งมอบนะแต่งแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับ ใครอยากเห็นตัวจริงก็ เข้ามาดูได้นะครับ Ford สุขุมวิท62นะครับเป็นคันนี้เลยที่แต่งโชว์อยู่นะครับ วายแทรค นี่นะครับ ครับ จะได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยการทำงานก็ เราก็เหยียบส่งหน่อยนะครับ อันนี้ล้อยางขนาดเดิมนะครับ18กุญแจก็ ตัวเนี้ยสามารถรองรับระบบ Ford Pass ได้อยู่แล้วนะครับสตาร์ทรถ เปิดปิดล็อกรถจาก โทรศัพท์ได้เลยนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย Ford Pass ก็จะช่วยในเรื่องของการเตือนว่าถึงระยะเช็คแล้ว อะไรที่มันหมดอายุหรือใกล้ต้องเปลี่ยนเนี่ยมันจะเตือนเลยนะครับ แล้วก็ หาศูนย์ใกล้บ้านได้ ในส่วนของระบบ Ford Pass เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัว วายแทรค เกียร์ธรรมดาจะสตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะใช้การได้กับตัวที่เป็นตัวออโต้นะครับ แต่ระบบเนี่ยเป็นระบบ push start หมดเลยนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับ สียอดนิยมตอนนี้ก็น่าจะเป็นสีส้มนะครับ ไม่ใช่ขอโทษสีเหลือง นี่นะครับถ้าเกิดใส่สกู๊ปหรือจมูกมันจะรูปทรงมันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็กระจังหน้าจะเปลี่ยนจะเป็นแบบนี้เลยผมว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมมองว่าไม่สวย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตัวซื้อแพ็กเกจเพิ่มครับเพราะว่ามีกล้องรอบคันเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือช่วยในการรองรับ เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีขั้นสูงของ Ford นะครับพวก Stop and Go ปกติแล้วเนี่ยระบบพวกนี้จะมี Adaptive Cruise Control อยู่ในตัวท็อปนะครับซึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นตัว Stop and Go เนี่ย มันก็การทำงานก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ารถเนี่ยมันจะหยุดตามคันหน้าเลยหยุดสนิทเลยแล้วพอคันหน้าไปต่อรถก็สามารถที่จะขับเอง ไปเองโดยอัตโนมัติเลยครับ จอดติดไฟแดงเราก็ติดไฟแดงกับเขาเข้าไปเราก็ไปอันนี้คือ Stop and Go นะครับ มี Lane Keeping ก็มีนะครับปกติแล้ว <coughs> Lane Keeping เราก็ จะดึงเข้าเลนให้แต่ก็ไม่ทำให้ลูกค้าตกใจนะครับก็คือ ดึงให้เรารู้ตัวเลยนะครับไม่ได้สั่นนะครับดึงกลับเลย มีพวกเตือนกันชนด้านหน้าเตือนกันชนด้านหลังมีมาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัวท็อปหรือตัวที่ซื้อแพ็กเกจนะครับแล้วก็มี ระบบ ช่วย หลบหลีกการชนนะครับกรณีเกิดอุบัติเหตุข้างหน้านะครับมันจะช่วยในการหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ให้เสียศูนย์ หักได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่เสียหลักเสีย การทรงตัวนะครับ ตัวขับ 4 จะมีระบบ ช่วยควบคุมความเร็วในการลงเขามาให้ด้วยนะ เฉพาะขับ 4 นะครับ นี่สีขาวนะครับ นี่ push start นะครับ ดันชาร์จ เบรกมือไฟฟ้านะครับ อันนี้คันที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ ลักษณะการแต่งเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นพวก แม็กยางที่มันจะต้องเป็นออฟเซ็ตลบก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแม็กยางขนาด 20 แบบนี้แบบในรูปนะครับ 20 แก้มเตี้ย ไม่ต้องยกนะครับใส่ปกติได้เลย จะพอดีเลยนะครับ 20 18 อะไรพวกนี้ครับแก้มเตี้ยในยางมอนเตอร์นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปออฟเซ็ตลบก็ได้นะครับ นี่ scuff plate นะครับสวยๆ นี่นะครับคันที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ ตัวเพิ่ม option นะครับ1049แล้วก็เพิ่ม 50,000 เป็น 1099 นะครับตัวนี้ บอลอง แม็กยางนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใส่ 20 แก้มเตี้ยนะครับ เหมือนกัน ผมบอกเลยก็นี่ยอดนิยมครับไม่ต้องยกนะครับเนี่ย ไม่สูงมากด้วยนะครับ ปกติก็สูงอยู่แล้วนะครับ ลุยน้ำ80 เซน อันนี้แอร์หลังก็ปรับตรงด้านหน้าเลยนะครับ ตรงกลางนี่ครับ เนี่ยครับ ด้านหลัง คันนี้มีครอบฝาท้ายนะครับ เห็นนะครับสวยๆนี่ เป็นอักษร FORD นูนนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามเข้าไป นี่ครับ นี่กระจังหน้าที่เปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็น วายแทรค ตัว 1049 นะครับเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ตัว ออโต้สปีด นะครับนี่สีดำ ตัวนี้จะเป็น รู้สึกจะเป็นขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ 18 นะครับ 18 ก็ใส่ก็พอดีครับ ไม่ต้องยก ก็สวยๆเดิมๆนี่ครับ ไฟหน้าแบบนี้ก็ให้บอกเลยว่าเป็น 4x4 แน่นอนครับ นี่ครับ นี่กล้องนะครับนี่ กล้องรอบคัน ไบเทอร์โบ เดิมๆไม่แต่งก็สวยนะครับ ตอนนี้กล้องรอบคันเนี่ยก็คือมันจะมี guideline ให้นะครับ ตัวนี้คือ อาจจะขึ้นเนินอะไรเงี้ยครับ คือเราอาจจะไม่เห็นเอาดูจากกล้องได้เลยนะครับ อันนี้ความสะดวกสบายนะครับ ที่พบเจอมา เดี๋ยว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว วายแทรค ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือ ทักเข้ามาใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมแจ้ง ไลน์เบอร์โทรไว้ให้นะครับ โอเคครับ